ตำรวจน่ากลัวจริง เอะอะอะไรก็ยิงปืน แล้วอ้างระงับเหตุ เจ้าของร้านชาบูผวา รู้ตัวแล้วมือปืนควักปืนยิงขู่หน้าร้านชาบูขอนแก่น พบเป็นตำรวจยศ สิบตำรวจเอก สาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งกับวัยรุ่นระหว่างอำเภอ เจ้าของร้านอาหารผวาหนัก เปิดร้านชาบูอยู่ดีๆ กลับมีกระสุนปืนปลิวว่อนเหตุจากวัยรุ่นลูกค้าร้านเหล้าข้างเคียงถือวิสาสะเข้ามาจอดรถโดยไม่ขออนุญาต ซ้ำร้ายพอเมากร่างได้ที่ก็เปิดศึกทะเลาะวิวาทเดือดไล่ยิงถล่มกันสนั่น เกิดเหตุมาแล้วหลายครั้ง จนมาถึงครั้งนี้กลายเป็นตำรวจที่อยู่ในกลุ่มทะเลาะวิวาทเสียเอง ทำไมอยู่ต่างพื้นที่สามารถพกพาอาวุธปืนได้ โดยเฉพาะเข้าไปในสถานที่สาธารณะ สถานบริการ มีสถานะนอกเครื่องแบบและไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ การจะมาอ้างว่าระงับเหตุ ก็ต้องถามว่าตนเองเป็นผู้ก่อเหตุด้วยหรือไม่ จากกรณีโลกออนไลน์แชร์คลิปเหตุการณ์วัยรุ่นก่อเหตุทะเลาะวิวาท โดยมีการใช้ปืนยิงใส่กัน พื้นที่ริมถนนมะลิวัน ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น โดยเจ้าของคลิปบรรยายเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ยิงปืนทะเลาะวิวาทกันหน้าร้านชาบูอำเภอหนองเรือรอบที่สามต้องทำยังไงดีน่ากลัวมากแจ้งหน่วยงานฝ่ายไหนได้บ้างคะเนื่องจากร้านเหล้าอยู่ติดกันแบบนี้หรือเราต้องป้องกันด้วยการไม่ให้ลูกค้าเข้ามาจอดรถในพื้นที่ของเราแฮชแท็กรู้สึกไม่ปลอดภัยทั้งๆที่นอนอยู่บ้านตัวเองแท้ๆโดยภายหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ปรากฏว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวางส่วนใหญ่ต้องการให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองออกมาบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังโดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่ครอบครองอาวุธปืนถือเป็นอันตรายต่อสังคมอย่างยิ่งผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางสาวเอ นามสมมุติเจ้าของร้านชาบูผู้เสียหายว่าวันเกิดเหตุตนได้ยินเสียงคนทะเลาะกันหน้าร้านดังลั่นจึงหยิบโทรศัพท์มาดูเหตุการณ์ผ่านกล้องวงจรปิดเพราะไม่อยากออกไปดูเองเกรงจะโดนลูกหลงซึ่งภาพปรากฏมีกลุ่มวัยรุ่นจอดรถหน้าร้านของตนจังหวะเตรียมจะออกรถแต่ปรากฏว่าคู่กรณีมาจอดรถขวางอยู่ทำให้ออกไม่ได้จึงมีการตะโกนหาเจ้าของรถอยู่นานกระทั่งติดตามเจ้าของรถเจอจึงเกิดการทะเลาะวิวาทด่าทอกันมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงสุดท้ายก็ชกต่อยกันชุลมุนก่อนจะมีการใช้ปืนยิงถล่มกันดังกล่าวนางสาวเอกล่าวอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำได้เพียงป้องกันตัวเองหลังจากนี้จะทำรั้วมาปิดกั้นไม่ให้ใครเข้ามาจอดรถหลังร้านอีกแล้วส่วนเรื่องที่ออกมาโพสต์ไม่ได้ต้องการจะเอาผิดใครแต่ต้องการให้หน่วยงานในพื้นที่ช่วยดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านด้วยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องก่อนหน้านี้ก็เคยมีการทะเลาะวิวาทยิงกันหน้าร้านมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกเป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไล่ยิงคู่อริ แล้วกระสุนโดนกระจกร้านเสียหาย มีการชดใช้เงินให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากนั้นก็มีการไล่ยิงถล่มกันอีกเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต หรือทรัพย์สินเสียหาย กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์ครั้งที่สาม ชาวบ้านแถวนี้ต้องทนอยู่กันอย่างหวาดผวา ที่ผ่านมาตนไม่ได้แจ้งความ เพราะเห็นใจเจ้าของร้านเหล้า แต่ว่าตอนนี้คงต้องเห็นแก่ชีวิต และความปลอดภัยของคนในครอบครัวแล้ว เบื้องต้นหลังจากแจ้งความแล้วทางตำรวจจะได้เรียกเจ้าของร้านเหล้าไปพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันต่อไป ส่วนความคืบหน้าในเรื่องนี้ ล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิชัยวันตา นายอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าได้ประสานให้มีการตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรหนองเรือ โดยจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ทราบว่าเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท และมีการยิงปืนขึ้นหลายนัด และบุคคลที่ใช้อาวุธปืนยิงนั้น เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรภูเวียง ยศสิบตำรวจเอก ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป จากการสืบสวนสอบสวนของทางตำรวจในพื้นที่ทราบว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีปัญหากันอยู่มีอยู่สองกลุ่ม โดยเป็นกลุ่มที่มาจากอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นลูกค้าประจำมาเที่ยวบ่อย และอีกกลุ่มเป็นนักท่องเที่ยวจากอำเภอภูเวียง โดยคนที่ใช้อาวุธปืนยิงออกไปหลายนัดก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งเป็นเพื่อนกัน ซึ่งให้เหตุผลที่ยิง โดยอ้างว่าเป็นการระงับเหตุกลุ่มเพื่อนทะเลาะวิวาทกันกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอำเภอบ้านแท่น ส่วนสาเหตุอย่างละเอียดต้องรอการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย นายอำเภอภูเรือกล่าวอีกว่าในส่วนของทางร้านนั้นจากการตรวจสอบแล้วมีมาตรการเข้มงวดตามนโยบายของทางจังหวัดเป็นอย่างดี และเบื้องต้นทางร้านจะปิดให้บริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำอีก เนื่องจากเหตุการณ์ยังเพิ่งเกิดใหม่ๆ อาจจะมีการโกรธแค้นกันอยู่ ในช่วงนี้จึงจะปิดไปก่อน โดยทางอำเภอเองก็ได้มีมาตรการตรวจสอบเข้มงวดในเรื่องของสถานบริการและร้านอาหารกึ่งสถานบริการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะเรื่องการนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาภายในร้าน ทั้งยาเสพติดและอาวุธปืน ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะได้ลงพื้นที่ไปพบกับเจ้าของร้านชาบูเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อน ขณะที่พันตำรวจโทสำเนียงสำโรงพลรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองเรือกล่าวว่าตำรวจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแต่เมื่อไปถึงพบว่าเหตุการณ์สงบและกลุ่มวัยรุ่นสลายกันไปคนละทางแล้วโดยทางร้อยเวรซึ่งเข้าเวรในคืนนั้นก็รอให้ทางผู้เสียหายหรือเจ้าทุกข์เข้ามาแจ้งความที่โรงพักแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความแต่อย่างใด แต่ทั้งนี้ในส่วนของทางตำรวจเองภายหลังจากที่มีคลิปวงจรปิดของร้านชาบูที่อยู่ข้างกันกับร้านเหล้าในคืนเกิดเหตุนั้นได้มีการเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลโดยพบว่าทางเจ้าของร้านชาบูมีความวิตกกังวลในเรื่องของความไม่ปลอดภัยหากมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้ที่มีการใช้อาวุธปืนเกิดขึ้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองและทางอำเภอก็จะได้ร่วมมือกันลงพื้นที่ไปสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าไม่มีใครอยู่เหนืออำนาจของกฎหมายได้ในส่วนของการสืบสวนสอบสวนนั้นแม้เหตุการณ์ดังกล่าวจะยังไม่มีผู้เข้ามาแจ้งความที่โรงพักแต่เมื่อมีเหตุการณ์ปรากฏตามสื่อต่างๆทางตำรวจก็จะเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบโดยในกรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นในส่วนของการทะเลาะวิวาททางตำรวจก็จะทำการสืบสวนสอบสวนหาตัวทั้งสองกลุ่มที่ก่อเหตุดำเนินการแจ้งข้อหาในส่วนของการทะเลาะวิวาทหากมีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียหายประสงค์จะแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีก็สามารถแจ้งทางพนักงานสอบสวนได้เช่นกันแต่ในเบื้องต้นนั้นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องก่อนทำการเรียกกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มมาดำเนินคดีตามกฎหมายและหากการตรวจสอบพบว่ามีการใช้อาวุธปืนก็จะต้องตรวจสอบว่าเป็นปืนของใครมีทะเบียนถูกต้องหรือไม่หากเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายในส่วนใดก็จะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมในส่วนนั้นอีกด้วยผู้สื่อข่าวตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ยิงปืนทะเลาะวิวาทที่เกิดหลายครั้งหลายคราตำรวจไม่ทราบไม่ระแคะระคายรับรู้เรื่องนี้เลยหรือไม่มีข้อมูลสักนิดเลยหรือว่าบริเวณสถานบริการแห่งนี้มีการทะเลาะวิวาทบ่อยครั้งทำไมไม่มีสายตรวจสายสืบเข้าไปตรวจสอบข้อมูลเพื่อป้องกันระงับเหตุร้ายที่อาจจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆทำไมตำรวจไม่วางแผนป้องกันเหตุทำไมปล่อยให้เกิดขึ้นถึงสามครั้งสามคราจนมาถึงครั้งนี้กลายเป็นตำรวจที่อยู่ในกลุ่มทะเลาะวิวาทเสียเองทำไมอยู่ต่างพื้นที่สามารถพกพาอาวุธปืนได้โดยเฉพาะเข้าไปในที่สาธารณะสถานบริการในเมื่อมีสถานะนอกเครื่องแบบและไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่จะมาอ้างว่าระงับเหตุก็ต้องถามว่าตนเองเป็นผู้ก่อเหตุด้วยหรือไม่สืบจากข่าวรายงาน